สวัสดีครับ ทักทายพี่ๆแล้วฮะเพื่อนๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ก็ ยอมรับว่าห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควรเนื่องจากว่าช่วงนี้หน่อยต้องเดินทางทำธุระต่างจังหวัดบ่อยมากนะครับ ก็มี พี่ๆนะครับโทรเข้ามานะครับ ชมจากช่องทาง YouTube แล้วก็โทรเข้ามาว่าอยากให้คุณหน่อยเนี่ยนำรถมาสด้าสองแบบสี่ประตูกับแบบห้าประตูเนี่ยนำมา นำมาเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบจุดด้อยจุดเด่นทั้งสองรุ่นว่ามีอะไรแตกต่างกันเบื้องต้นบ้าง เพื่อที่จะนำไปประกอบในการตัดสินใจในการซื้อเร็วๆนี้นะครับ ก็ รถนำหน่อยนำมาจอดพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดต้องบอกว่าเป็นคร่าวๆนะครับ คร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะเจาะลึกจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับไป
ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบนะครับไป compare รถทั้งสองแบบนะครับย้ำก่อนนะครับหน่อยอยู่ที่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับง่ายๆเลยถ้ามาจากเลียบด่วนรามอินทรานะครับเลี้ยวซ้ายเข้าก็จะเป็นเห็นถนน เกษตรนวมินทร์นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้มีรถวิ่งอยู่นะครับแต่ถ้ามาจากงามวงวานนะครับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ลอดใต้อุโมงค์แยกเกษตรนะครับจะสังเกตเห็นโชว์รูมมาสด้าพระนครอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าสังเกตตอม่อเนี่ยนะครับตอม่อตรงกลางถนนเนี่ยเกาะกลางจะอยู่ประมาณตอม่อเจ็ดสิบสองนะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้ามาไม่ถูกโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับ เกษตรนวมินทร์เนี่ยจะมีศูนย์บริการนะฮะแล้วก็ศูนย์ซ่อมตัวตัวถังสีในตัวด้วยนะครับที่จอดรถเรียกว่ากว้างขวางนะครับกว้างขวางอยู่ด้านหลังเลยนะครับส่วนสต็อกรถจริงๆเนี่ยนะฮะสต็อกรถใหม่ที่ลงมานะครับเราจะนำไปเก็บที่ลิฟต์นะครับซึ่งมีมีเรียกว่ามี สังกะสีมีทุกอย่างเรียบร้อยนะครับรถเราดูแลเป็นอย่างดีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เรามีเวลาไม่ไม่ค่อยมากนะครับเรามาพบกับการเปรียบเทียบกันเลยนะครับหน่อยนำรถสองรุ่นนะฮะสองรุ่นนะครับสองเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สองแบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับคันที่เราเห็นด้านหน้านะครับคันซ้ายก่อนคันซ้ายที่เราเห็นเนี่ย คือ New Mazda สองรุ่น C นะครับราคา ห้าแสนเก้า ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทเป็นสีดำ Jet Black แบบสี่ประตูนะครับ ส่วนคันตรงขวามือเรา หน่อยนำ หน่อยเอามาด้าสองนะครับดีเซล หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับดีเซลรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล นะครับมาจอดเปรียบเทียบนะครับเป็นแบบห้าประตูสี Poly Metal Grey ทั้งสองสีไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับ เอาละมิติเอาละนะครับมิติง่ายๆเลยนะครับแบบสี่ประตูเนี่ยกันดูกันชัดๆนะครับจะมีความยาวมากกว่าแบบห้าประตูอยู่ประมาณหนึ่งฟุตนะนะครับหนึ่งฟุตก็คือด้านท้ายแหละที่มันยาวออกมานะครับทำให้ห้องเก็บสัมภาระมีความลึกมีความลึกนะไปดูว่าลึกแค่ไหนไปดูกันเลยฮะ ไปกันทีละอย่างเลย รุ่นนี้รุ่น C นะย้ำกันก่อนนะครับรุ่น C นะครับรุ่น C ไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับรุ่น C นะครับมีกล้อง ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ อ่ากล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับคุ้มนะฮะรุ่น C นะ อ่าที่เราจะมาดูก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระเห็นไหมฮะเขาจะดูลึกมาก ลึกแค่ไหนครับเรียกว่าใส่กระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศได้สองใบนะครับแล้วก็จะสามารถพับ พับเบาะนะครับแยกฝั่งโดยการดึงสลักนะที่อยู่ที่เป็นรูปนี้ฮะสองฝั่งเลยเพราะว่าตัวเบาะเองเนี่ยเขาสามารถแยกเก็บหรือแยกพับได้แบบ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องพับจากด้านนอกคือดึงสลักจากด้านนอกครับแบบซีดานฉะนั้น ข้อดีคือเขาลึกแต่ว่าจุดด้อยคือเขาจะเปิดได้ประมาณนี้ฉะนั้นถ้าเรามีสัมภาระที่เป็นทรงสูงมีต้นไม้เงี้ยเราจะใส่แบบทรงสูงไม่ได้นะครับเราต้องสอดลงไปนะครับอันนี้คือจุดด้อย ของแบบซีดานนะครับ ติดตั้งตัวสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับอันนี้ฝุ่นเกาะไม่ต้องตกใจนะรถเพิ่งลงแล้วก็พอดี ยังไม่ได้นำไปล้างนะครับ รุ่น C ติดตั้งตัวล้อแม็กขอบสิบห้ามาให้นะครับสีของล้อแม็กจะเป็นแบบเรียกว่าออกประมาณแบบสว่างๆหน่อยไม่เหมือนกับรองท็อปรองท็อปเขาจะเป็นกัน metallic ก็คือจะดูขำขึ้นนะครับ ระบบเบรกจะเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกอันนี้ในเบนซินนะ ตัว C เนี่ยเดิมๆเขาจะติดตั้งตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับสังเกตลายเบาะ จะเป็นประมาณนี้นะครับออกประมาณสี น้ำตาลหน่อยๆฮะ อันนี้ไม่ค่อยสว่างเพราะว่า มันมืดนะฮะเดี๋ยว อันนี้อันนี้คือรุ่น C นะครับลองดูกันชัดเลยตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาลเป็นผ้าแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาลูกค้าซื้อรุ่น C เนี่ยก็จะไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเพิ่มประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับไม่มี cruise control มาให้นะครับ ไม่มีมาให้นะครับ หน้าจอกลาง center display touch screen ได้นะครับแอร์เป็นแบบ auto เรียบร้อยแล้วนะครับรุ่น C นะครับ คอนโซลหน้านะครับจะเป็นสีดำนะฮะสีดำเงานะครับอันนี้คือรุ่น C นะ อัตราการสิ้นเปลืองในรุ่น C เนี่ยนะครับในเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ที่เรารู้จักกันเนี่ยอัตราเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดนะครับเขาอาจจะประหยัดมากขึ้นก็ได้นะครับประหยัดมากขึ้นก็ได้ นะครับ อ่าเราเห็นความต่างแล้วเราไปดูด้านหน้านะครับ โซนด้านหน้า จริงๆหน่อยจะเทียบสี่กับห้าประตูนะแต่ว่าพอมาลงลึกแล้วอ่ะเราก็เลยเจาะลึกเลยแล้วกันนะครับด้านหน้าโคมไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแต่ไม่มีไฟ daytime มาให้นะครับไม่เหมือนรุ่นรองท็อปกระจังหน้าจะเป็นแบบดำด้านนะครับมีเส้นการออกแบบดีไซน์ของ Mazda ก็จะเป็นแบบ Signature Wing ก็คือเส้นนี้ครับโครเมียมนะครับ กันชนหน้าจะเป็นตกแต่งไม่ได้เป็นเหมือนโครเมียมนะครับไม่เหมือนกับรุ่นรองท็อปนะฮะ จะเป็นดำด้านแบบนี้เลยนะฮะ เราลองไปดูอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่อันนี้จะเป็น ดีเซลนะครับดีเซล หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็กซ์ ดี แอล เลย หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าต่างจังหวัดประหยัดมากกว่านี้อีกระบบไฟเป็น แอล อี ดี Projector มีไฟ Daytime ก็คือไฟสองกลมๆนี่แหละฮะเป็นโดนัทอันนี้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีการติดตั้งตัวกระจังหน้าที่เป็น ดำเงานะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาด้วยนะครับในรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล นะครับแล้วก็กันชนหน้ามีการดีไซน์โดยการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์หน้ามาให้เซ็นเซอร์หลังมาให้แล้วก็มีการใส่แบบคิ้วโครเมียมมาให้อันนี้คือโดดเด่นมากๆฮะอ่ะเดี๋ยวดูมุมไกลก่อน เนี่ยนะครับ เอกลักษณ์ของดีเซลเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งล้อนะครับล้อแม็กเป็นลายพิเศษเลยใช้คำว่าลายเอกลักษณ์แล้วกันนะครับเป็นขอบสิบหกนะครับต่างกันนะครับถ้าเป็นเบนซินขอบสิบห้าทุกรุ่นนะครับ แบบห้าประตูนะครับที่มีความแตกต่างก็คือด้านท้ายที่มีความสั้นกว่าประมาณหนึ่งฟุตนะครับแต่ข้อเด่นหรือข้อดีก็คือเขาสามารถเปิดได้สูงอ่ะไปดูเลยเปิดยังไง แบบห้าประตูเปิดบริเวณนี้ครับสอดมือเข้าไปเลย มีการติดตั้งกล้องเหมือนกันนะนะครับติดตั้งกล้องถอยหลังแต่ว่ารุ่นนี้เผอิญว่าเป็นท็อปก็เลยติดตั้งสามร้อยวิวสามร้อยหกสิบองศาวิวอ่ะพอเปิดมา เราจะเห็นระยะระยะของพื้นที่เนี่ยมันสามารถใส่ สัมภาระทรงสูงได้เห็นไหมครับ แล้วถ้าพับเบาะลงไปด้วยว้าว เนี่ยพอพับเบาะพื้นที่กว้างมากๆฮะ ใส่กล่องใส่ลังใส่ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็น จอกลาง Center Display นะครับเวลาถอยหลังกล้องถอยหลังก็จะไปโชว์ที่หน้าจอกลางนั่นแหละนะครับ แต่นะครับแต่ระยะของพื้นที่จากตรงนี้นะด้านท้ายนะครับกันชนท้าย มันจะสั้นกว่าแบบซีดานอันนี้ก็ ลองเทียบดูว่าแบบซีดานกับแบบห้าประตูนะครับ แบบไหนที่เหมาะกับตัวเรานะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยตัวห้าประตูเนี่ยเขาจะให้ความสปอร์ตพูดกันง่ายๆครับให้ความสปอร์ต หาที่จอดรถ ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าระยะที่จอดจะสั้นกว่าประมาณ สั้นไปอีกอ่ะสั้นไปอีกประมาณหนึ่งฟุตที่แจ้งไปแล้วนะครับ ส่วนซีดานเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกประมาณแบบว่า ดูภูมิฐานนะครับดูภูมิฐานดู ดูใหญ่ดูยาวนะครับแล้วถ้าไปใส่สเกิร์ตชุดแต่งนะครับตัวรถจะมีมิติยาวใหญ่ขึ้น <laughs> ยาวขึ้นนะครับ ห้าประตูใส่สเกิร์ตได้เหมือนกันดังรูปเลยฮะใส่ใส่ชุดแต่งเข้าไปจะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น นะครับ สวยคนละแบบครับรักพี่เสียดายน้องก็ซื้อสองคันไปเลยนะครับจอดคู่ๆกันเลย นะครับ ทั้งสองสีนะครับ ทั้งสองสีไม่เพิ่มตังค์นะ poly ก็ไม่เพิ่มดำก็ไม่เพิ่มดำคือ jet black poly metal grey หรือหลายๆท่านชอบเรียกง่ายๆว่าเทานมนั่นแหละนะครับไม่เพิ่มตังค์ โอเคนะครับ เออลืมบอกไปดีเซลเนี่ยดีเซลเครื่องดีเซลเขาจะเป็นระบบดิสเบรกทั้งหน้าหลังนะครับ หน้าหลังเลยนะครับหน้าหลัง แต่เบนซินไม่มีนะครับเป็นเบนซินจะมี ระบบเบรกเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหน้าส่วนยางที่ติดตั้งมาจะเป็นยาง run flat นะครับ ยาง run flat ก็ระวังนิดหนึ่งครับหน่อยแนะนำอย่างนี้ยาง run flat เนี่ยเวลาเจอหลุมลึกๆนะครับ กว้างๆเนี่ยหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งเพราะว่ายาง run flat ถ้าเจอหลุมแบบนี้หลุมลึกๆกระแทกแรงๆเนี่ย เขาจะบวมเขาจะเรียกว่าอะไรครับเบี้ยวได้ง่ายกว่ายาง ยางปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่ายาง run flat ข้อดีคือเวลามีตะปูเล็กๆนะครับ ทิ่มเข้าไปหรือเสียบเข้าไปเนี่ยเราสามารถใช้ตัวน้ำยาปะยางเนี่ยนะครับ เอ่อที่มากับตัวรถเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันสามารถไปอุดรูได้แล้วก็สามารถขับได้ ขับได้ปกตินะครับสังเกตว่าในรถมาสด้าสองที่เป็นอีโคคาร์เนี่ยจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไหนๆเราก็เห็นรถดีเซลแล้วเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่าการออกแบบใน เอ็กซ์ ดี แอล มีอะไรพิเศษบ้างตัวเบาะนะครับตัวเบาะเหมือนกับในรุ่นรองท็อปของเบนซินนะครับเบาะจะเป็นสีเทาเห็นไหมฮะ สลับกับหนังกลับหรือหนัง luxury นั่นแหละครับ พวงมาลัยนะครับก็จะติดตั้งตัว Cruise Control มาให้นะครับ Cruise Control มาให้ เรียบร้อยแล้ว ด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมเพิ่มลดเสียงนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มี Paddle Shift มาให้นะครับ ในเบนซินมี Paddle Shift นะครับมาให้ แต่ถ้าเป็นเบนซินเนี่ย ตอนนี้ติดตั้งมาในรุ่นเอ่อ เอส แอล เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มี Paddle Shift ตั้งแต่รุ่นรองท็อปแล้วนะครับ หน้าจอนะฮะ หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ อนาล็อกเรียบร้อยแล้ว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย เอ้ยเดี๋ยวไปดูกล้องนิดหนึ่งครับ มันจะมีรูปที่เป็นรูปวิวนะครับ บริเวณติดกับคอนโซลหลังพวงมาลัยด้านขวานะครับ กดลงไปเลยนะฮะ รูปที่เขียนว่า view V I E W view เห็นไหมครับ พอกดไปนะครับ กดไปเลยมันก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอ เดี๋ยวเราไปดูวิวนิดหนึ่ง แรกๆนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาวิวเนี่ยอาจจะดูไม่ชินนะฮะ หลายหลายท่านมองว่าอาจจะดูงงไม่เป็นไรนะครับ คือเราเราเราเน้นเรื่องความปลอดภัยมากกว่านะครับ เดี๋ยวใช้ไปก็จะเริ่มชินเองเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นกล้องปกติถอยหลังเนี่ย ตัวหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นเต็มเต็มจอเลยนะครับ อันนี้คือความต่างนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับ รถยนต์ทั้งสองแบบนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูว่าระหว่างแบบซีดานนะครับ ที่มีความยาวมากกว่าประมาณหนึ่งฟุตหรือประมาณสามสิบเซนเนี่ยนะครับ มีด้านท้ายที่เก็บของได้ลึกกว่าเนี่ยนะครับ และก็อีกแบบก็คือสไตล์สปอร์ตที่เป็นแบบห้าประตูนะฮะ แบบไหนที่เหมาะกับตัวเรานะครับ ก็ลองเลือกแล้วก็ตัดสินใจดู หรือถ้าไม่แน่ใจนะครับ ดูแล้วยังไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ เข้ามาทดลองขับหรือมาดูตัวจริงที่โชว์รูมได้นะครับ ติดต่อหน่อยได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ที่หน่อยลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ เป็น เป็น ไอ ดี ไลน์ เนี่ย เป็นเบอร์โทรเลยก็คือ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม นะครับ เข้ามาเทียบ กันชัดๆเลยนะครับ เราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าแบบไหนดีนะครับ ห้าประตูหรือว่าสี่ประตูดีนะครับ ก็ลองเลือกกันได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปหากมีสาระดีๆนะครับ หน่อยจะรีบนำมาอัปเดต หรือว่าหากพี่ๆท่านใดอยากจะให้หน่อยลงคลิปเกี่ยวกับด้านไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะโทรเข้ามาโดยตรงก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้จากไปก่อนครับ สวัสดีครับ